สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิตของครูไพบูลย์เรื่อง นักวาดการ์ตูนมาถึงตอนที่ 12 ตอนนี้ผมมีเรื่องขำขันตรงที่ พอผมเรียนจบศิลปะมาจากมศว.ประสานมิตร ในปีพ.ศ. 2520 ที่โรงเรียนวัดควนนิยม ผมถูกสั่งให้เป็นครูสอนชั้นป.1 แต่ในระดับจังหวัด คือจังหวัดพังงานะครับ กลับเห็นต่าง จึงเรียกตัวผมไปเป็นข้าราชการอยู่ที่สำนักงานส่วนการศึกษาจังหวัด เท่านั้นไม่พอ หัวหน้าสำนักงานจังหวัด ยังจะให้ผมโอนเข้าไปสังกัดกรมการปกครอง เพราะว่าผม ใช้งานง่ายดี ตอนนี้ผมจึงให้ชื่อตอนว่า คนโปรดของเจ้านาย วันที่1 ตุลาคมเป็นวันศึกษาประชาบาล ส่วนการศึกษาทุกๆจังหวัดจะต้องไปจัดงานวันศึกษาประชาบาลที่กรุงเทพมหานคร คนที่จะต้องไปอย่างขาดไม่ได้ก็คือผม เพราะจะต้องเป็นช่างศิลป์ในการจัดบอร์ดเขียนป้าย จัดวางสินค้าและตกแต่งร้านให้สวยงาม ส่วนสิ่งของที่จะนำไปจัดก็คือ โรงเรียนหรือชุมชนใดมีสิ่งผลิตโดดเด่น ไม่เหมือนใคร ก็ให้นำไปวางจำหน่ายหรือแสดงให้ผู้คนในกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆ ทั้ง 72 จังหวัดได้รู้จักได้เห็นว่า ของดีของแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้าง สินค้าของจังหวัดพังงาคือมุก ที่อยู่ในตัวของหอย เป็นเครื่องประดับในหมู่คนชั้นสูง เป็นสิ่งจัดว่ามีราคาแพง นายพังงาปทุมรัฐ จึงไปขอซื้อมาจากผู้ผลิต แล้วก็นำไปจัดแสดงและวางขาย ในงานวันศึกษาประชาบาล รองลงมาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทำจากเปลือกหอยมุก เป็นแจกัน เป็นเข็มกลัดช้อนทัพพี ซึ่งมีความงดงามแวววาว สุดท้ายเป็นพวกวัตถุประกอบอาหาร กะปิ กุ้งเสียบ ปลาเค็ม มากกว่าที่จะเป็นผลงานด้านหัตถกรรมฝีมือนักเรียน ความจริงสิ่งที่กรมการปกครองต้องการให้แต่ละจังหวัดนำไปแสดงคือผลงานที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนที่โดดเด่น ไม่ได้มีจุดมุ่งหวังในทางการค้าหากำไร แต่ต้องการที่จะให้เห็นว่าแต่ละจังหวัดมีการจัดการเรียนการสอนแบบใด เช่นจังหวัดเชียงใหม่ นำนักเรียนไปนั่งวาดลายดอกไม้บนร่มที่ทำด้วยกระดาษสา ทางกรมการปกครองจึงจัดสรรเงินงบประมาณ ให้กับทุกๆจังหวัดเท่าๆกัน แม้ว่าบางจังหวัดจะไม่มีสินค้า ที่จะนำไปจำหน่ายได้เลยก็ตาม หน้าที่ของผมคือออกแบบ และตกแต่งภายในร้าน โดยทางกรมการปกครองมอบเต็นท์ให้ทุกจังหวัด จังหวัดละหนึ่งหลัง ภายในเต็นท์ผมจะต้องตกแต่งจัดวาง อย่าให้ดูเป็นร้านธรรมดาธรรมดา ต้องจัดวางสิ่งของภายในร้านให้ดูน่าสนใจ ประกอบด้วยแผ่นป้ายคำขวัญ สัญลักษณ์หรือภาพวาด เช่นภาพภูเขาเกาะตะปูที่เป็นสัญลักษณ์ของพังงา เพราะมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก และผมได้ถือโอกาสนำหนังสือการ์ตูนที่ผมเขียนเป็นหนังสือแบบหนังสือทำมือขนาดใหญ่ ที่เคยใช้สอนนักเรียนชั้นป.1 โดยผมเขียนภาพและคำด้วยอักษรตัวโต ยืนเปิดที่หน้าห้องเห็นชัดถึงหลังห้อง ไปวางแสดงในงาน ได้รับคำชมเชยจากครูอาจารย์และนักวิชาการระดับกระทรวง จนอธิบดีกรมวิชาการ วงเล็บ ดร.โกวิท วรพิพัฒน์ เดินมาพบเข้าขอเปิดอ่าน พออ่านจบท่านพูดว่า เนื้อหาดีมากเลย คุณไปทำใหม่ให้ประณีตสวยงามกว่านี้ แล้วพามาหาผม ผมจะอนุมัติให้พิมพ์เป็นหนังสือสำหรับใช้ในโรงเรียน ผมดีใจมากรับปากกับท่านอธิบดีว่า ผมจะรีบไปทำให้สำเร็จ แต่พอกลับมาที่จังหวัด ผมกลับต้องผจญกับงานต่างๆล้นมือ เพราะไม่ว่าจะเป็นงานของหน่วยงานใดบนศาลากลางจังหวัด เช่น สำนักงานจังหวัดที่ทำการปกครองจังหวัด ถ้าต้องการรูปวาดและข้อความตัวอักษรสวยๆ การจัดห้องหับอะไรให้สวยงามสถานที่ต้องขอตัวผมไปช่วยทำดังนั้นหลังจากวันศึกษาประชาบาลผ่านไป เดือนตุลาคมผมต้องวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 5 ขนาด2 คูณ 3 เมตร ที่จะต้องใช้ในวันปิยมหาราช นำไปประดับซุ้มไฟที่หน้าศาลากลาง เสร็จจากวันปิยมหาราชต้องวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ที่จะต้องใช้ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม และ 5 ธันวาคมเป็นต้น ตอนวาดรูปผมขอให้ทางจังหวัดนำเฟรมขนาดใหญ่สูงเท่าฝาบ้าน มาพิงที่หน้าประตูบ้าน ต้องทำนั่งร้านขึ้นนั่งวาด วาดเสร็จจึงให้ทางจังหวัดนำรถมาบรรทุกไป เพื่อผมจะได้อยู่กับลูกและภรรยา แม้จะต้องนอนดึกอย่างไร ก็ดีกว่าต้องไปยืนวาดอยู่คนเดียว ที่หน้าศาลากลางจังหวัด ทำให้ตลอดเดือนปีผมไม่มีเวลาเป็นของตนเอง แม้แต่จะได้นั่งลงวาดต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนอีกเลย ต่อจากงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำนักงานเทศบาลเมืองพังงาจัดงานวันลอยกระทง ประกาศเชิญชวนให้ทุกหน่วยงานส่งกระทงลอยเข้าประกวด โดยกระทงจะถูกนำไปลอยในสระใหญ่ ที่อยู่ในบริเวณสวนสาธารณะหน้าถ้ำพระฤาษี มีรางวัลที่1เงิน 3,000 บาท รางวัลที่2เงิน 2,000 บาท และรางวัลที่3เงิน 1,000 บาท พอดีปลัดจังหวัดเพิ่งย้ายมาใหม่ ถามเจ้าหน้าที่บนศาลากลางจังหวัดว่า มีใครคนไหนบ้างในจังหวัด ที่มีฝีมือดี อยากให้มาทำกระทงส่งประกวดในนามที่ทำการปกครองจังหวัด หมายถึงคนที่เป็นข้าราชการ พวกเจ้าหน้าที่ชิงกันตอบว่าครูไพบูลย์ครับท่าน ครูคนนี้สุดยอดมากฝีมือไม่มีใครเทียบ ปลัดจังหวัดจึงสั่งเจ้าหน้าที่ในสำนักงานส่วนการศึกษาจังหวัดคนหนึ่ง ให้มาบอกผมว่า ให้ผมไปหาด่วน ผมรีบไปพบพันตรีสรธรรมจริงจิตปลัดจังหวัด ที่ห้องทำงานในศาลากลางจังหวัด ผมเดินเข้าไปทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้าท่าน อย่างหวาดหวั่นเกรงๆ ท่านกล่าวกับผมทันทีว่า ผมอยากให้คุณทำกระทงลอยไปร่วมประกวดกับหน่วยงานอื่นๆในวันลอยกระทงที่ทางเทศบาลจัด คุณลองออกแบบมาให้ผมดู ต้องการวัสดุอุปกรณ์อะไรจำนวนเท่าใดเขียนบอกมาให้ละเอียด ผมจะได้ให้คนไปจัดซื้อจัดหามาให้ ผมรับปากว่าได้ครับท่าน แล้วผมก็ยกมือไหว้ลาจากมาแต่พอรับปากมาแล้วผมก็ยังไม่ได้ออกแบบกระทงหรือเขียนประมาณการใดๆส่งไปให้ท่านปลัดจังหวัด เนื่องจากมีอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับผม เป็นงานที่ผมไม่ชอบเอามากๆคืองานเอกสารที่ต้องนำเสนอเจ้านาย ปกติก่อนจะมาอยู่ที่สำนักงานที่จังหวัด ผมบอกกับหัวหน้าแล้วว่า ผมไม่ถนัดในเรื่องงานด้านเอกสารนะครับ ผมพิมพ์ดีดไม่เป็น แต่พอมาอยู่เข้าจริงๆ พวกเจ้าหน้าที่ในสำนักงานมันไม่ยอม เพราะงานของผมขีดขีดเขียนเขียนวาดวาดนานๆจะมีสักครั้ง แต่งานด้านเอกสารมีทุกวัน หัวหน้า ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ซึ่งไม่ชอบหน้าผมอยู่แล้ว จึงยัดเยียดงานเอกสารมาให้ผมทำ ทั้งๆที่ตอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยผมไม่เคยจับต้องเครื่องพิมพ์ดีด และผมใช้มันไม่เป็น แต่ที่นี่ผมจำเป็นต้องจับ เนื่องจากในสำนักงานส่วนการศึกษาจังหวัด แบ่งฝ่ายงานออกเป็น6งาน เช่น งานวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานการเงินและพัสดุ งานที่ดินและสิ่งก่อสร้าง สุดท้ายคืองานประชาสัมพันธ์ งานนี้เป็นของผม แต่ว่าปีหนึ่ง มีไม่มี แทบจะไม่มี หรือมีก็คือผมไปทำให้กับหน่วยงานอื่น เช่นที่ศาลากลางจังหวัด อันที่จริงผมอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการเขียนป้ายโฆษณา และการจัดทำวารสาร แต่การเขียนป้ายของส่วนการศึกษาจะมีนานๆครั้ง งานจัดทำวารสารยังไม่มีคำสั่งให้เริ่ม มีแต่งานที่มาจากหน่วยงานอื่นเช่น งานวาดรูปพระบรมสารีริสลักษณ์ เป็นงานมาจากศาลากลางไม่ใช่งานของส่วนการศึกษาที่ผู้อยู่ร่วมสำนักงานถือว่า เป็นงานส่วนตัวและไม่ให้ความสำคัญ และต่างมองว่าในแต่ละวันผมไม่มีงาน หลายฝ่ายจึงพยายามมอบงานแบบบนโต๊ะมาให้ผมทำ ผมต้องไปนั่งโต๊ะรับเรื่องมาอ่าน อ่านแล้วก็บันทึกเสนอเจ้านาย ก่อนเสนอจะต้องอ่านและทำความเข้าใจ แล้วแสดงความคิดเห็นแทนเจ้านายว่า จะให้เจ้านายดำเนินการอย่างไร บันทึกเสนอไป จากนั้นก็นำหนังสือใส่แฟ้มไปวางไว้บนโต๊ะเจ้านาย แต่เจ้านายไม่ได้มีคนเดียว แค่หัวหน้าส่วนการศึกษาจังหวัด แต่ยังมีปลัดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด กระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าเสนอแล้วเจ้านายเห็นชอบก็จะลงนามในหนังสือนั้นว่าอนุมัติหรือดำเนินการ ผมก็จะต้องกลับมานั่งร่างหนังสือเป็นจดหมายจากเจ้านาย แล้วนำกลับไปให้ท่านลงนามว่าเป็นจดหมายของท่าน ส่งถึงนายอำเภอ และนายอำเภอ สั่งต่อไปยังโรงเรียน 2-3 เดือนแรกผมหนักใจในการใช้เครื่องพิมพ์ดีด เพราะต้องมานั่งจิ้มแป้นพิมพ์ดีดเป็นตัวตัว บางตัวกว่าจะหาเจอต้องไปถามโต๊ะอื่นว่า ตัวอักษรตัวนั้นตัวนี้อยู่ตรงไหนของแป้นพิมพ์ ใช้เวลากว่า10 นาทีกว่าจะหาเจอ และการพิมพ์จะต้องพิมพ์อย่าให้มีคำผิดแม้แต่ตัวเดียว พิมพ์ไปบางทีจวนจะเสร็จมาผิดตอนท้าย ก็ต้องดึงออกมาฉีกทิ้งแล้วพิมพ์ใหม่ กว่าจะถูกต้องทุกตัวอักษรใช้เวลาเป็นวัน เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเรื่องการใช้ถ้อยคำ ภาษาราชการที่ใช้ในงานโต้ตอบไม่เหมือนการเขียนจดหมายถึงแฟน ซึ่งผมพบว่างานแบบนี้ไม่ใช่งานสำหรับคนอย่างผม ผมมาผิดทางเสียแล้ว และการที่แต่ละวันผมต้องมาเครียดอยู่กับงานบนโต๊ะ ทำให้ วันหนึ่งซึ่งเหลือเวลาอีกราว5 วัน จะมีงานลอยกระทง ปลัดจังหวัดซึ่งรอผมอยู่ว่าที่สั่งให้ไปจัดทำกระทงจะต้องใช้วัสดุและอุปกรณ์อะไรบ้าง ให้เขียนแบบกระทงและรายงานวัสดุเสนอไป แต่ผมกลับเงียบเฉย ปลัดจังหวัดจึงโทรมาหาผมที่สำนักงานส่วนการศึกษา ออกแบบกระทงเสร็จหรือยังล่ะทำไมไม่เอามาให้ผมดู นี่ผมรอคุณอยู่นะ รายการวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องใช้มีอะไรบ้าง รีบส่งไปให้ผมด่วนภายในวันนี้ ถ้อยคำเหมือนจะตำหนิ ผมใจหายวาบ ผมลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท และเพื่อแบ่งเบาโทษผิดเพราะท่านเป็นเจ้านายใหญ่ ใหญ่กว่าหัวหน้าส่วนการศึกษา เพราะหน่วยโรงเรียนประถมศึกษาตอนนั้น ขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทย ผมรีบตอบท่านไปว่า ได้เดี๋ยวนี้ครับผมขอเวลา อีก30 นาที แล้วผมก็ใช้ปากกาลูกลื่นวาดรูปพระพุทธเจ้าประทับนั่งบนดอกบัว มีกลีบบัวล้อมรอบมีกวางทอง2 ตัวหมอบอยู่ด้านละข้างละตัว มีเพิงผาหินอยู่ด้านหลัง ที่ผนังหินมีกงล้อพระธรรมจักรหมุนได้ มีเสียงเทศนาออกมาจากโพรงหินใต้กลีบบัวและเพิงผามีแพไม้ไผ่ พยุงแพไว้ให้ลอยน้ำได้อีกส่วนออกแบบให้จมอยู่ในน้ำ เบื้องหน้ามีกอบัวและดอกบัวใต้กอบัวมีปลาแหวกว่ายมีเต่าอยู่ด้วย2-3 ตัว จากนั้นก็นำแบบร่าง เดินไปคร่อมรถจักรยานยนต์ขับไปยังศาลากลางจังหวัดขึ้นบันไดหลังไปยังห้องทำงานของปลัดจังหวัด เมื่อเข้าพบท่านปลัดจังหวัดดูแบบแล้วพูดว่า ดูแบบรูปแล้วมันอลังการเหลือเกินจะทำได้ตามนี้หรือ ผมตอบว่าทำได้ครับองค์พระพุทธเจ้าทำด้วยอะไรล่ะ ปลัดจังหวัดถาม ผมจะปั้นด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์แบบเปเปอร์มาเช่ครับ แล้วกลีบบัวนี่ล่ะ กลีบบัวใช้กระดาษย่นครับแพใช้ไม้ไผ่ก้านบัวดอกบัวผมใช้กระดาษชุบไขกันน้ำ ธรรมจักรใช้โฟมแกะสลักลอยตัวตัดเป็นรูปแล้วแปะบนแผ่นกระดานอัด ตัดเจาะตามรอย ติดมอเตอร์ไว้ด้านหลังให้กงล้อพระธรรมจักรหมุนช้าๆในดอกบัวบานและกำลังจะบานใช้หลอดไฟเล็กๆชนิดกันน้ำใส่เข้าไปและจะมีเสียงพระพุทธเจ้าเทศนาดังออกมาจากลำโพงวิทยุที่ซ่อนอยู่ในก้อนหินจำลอง โอ้โหแล้วค่าอุปกรณ์ไม่แพงเป็นหมื่นหรือ ฟังดูแต่ละชิ้น ปลัดจังหวัดเริ่มทำสีหน้าไม่สู้ดี จ่ายจริงไม่กี่ตังค์หรอกครับ ที่จะต้องซื้อก็มี ไม้นิ้วครึ่ง3ยาว5 เมตร3ท่อน ตะปู1 นิ้ว2 ขีด กระดาษหนังสือพิมพ์เก่า5 กิโลแผ่นโฟมหนานิ้ว3 แผ่นกระดาษย่นสีชมพู5 แผ่น กระดาษขาวเทา2 แผ่นลวดเล็กใหญ่อย่างละ3 ขีดแป้งเปียก2 กิโลกระดาษขาวที่ใช้ห่อของ10 แผ่นเท่านี้แหละครับ เอ๊ะ ที่คุณพูดมามันยังไม่ถึง1,000 บาทเลยอ่ะ แล้วพวกลำโพงหลอดไฟพวกมอเตอร์ไฟฟ้านั่นล่ะ ปลัดจังหวัดถามเพราะยังสงสัยและท่านกังวลว่างานนี้จะเหลว คืออย่างนี้ครับ ผมอธิบาย แผ่นโฟมผมจะเอามาแกะลายไทยเป็นพระธรรมจักรและแกะเป็นตัวเต่ากับปลา4-5 ตัว เต่าปลาทำด้วยโฟมอยู่ในน้ำได้ กระดาษย่นเอามาทำกลีบบัวที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งกับดอกบัวตูมบัวบาน4-5 ดอก กระดาษขาวเทาจะเอามาทำใบบัว ลวดจะเอามาทำก้านบัว หลอดไฟผมจะยืมมาจากที่ เคยใช้ประดับซุ้มไฟ มอเตอร์ผมจะถอดเอามาจากพัดลมเอาตัวสายมันมาใช้หมุนพระธรรมจักร คือยืมมาใช้ชั่วคราวนะครับ ลำโพงถอดมาจากวิทยุเสียที่อยู่ในห้องเก็บของเสียงจะไปจากเทปคาสเซ็ตที่ผมต่อสายไปจากบนฝั่ง พวกสีต่างๆเช่นสีสะท้อนแสงสีน้ำพลาสติก ของสำนักงานตอนนี้ที่ผมใช้ทำป้ายยังมีอยู่ไม่ต้องซื้อ งานนี้ผมว่าอย่างมากก็ไม่เกิน600 บาทครับ แล้วใครจะเป็นลูกมือช่วยคุณบ้างล่ะผมจะได้ออกคำสั่ง ปลัดจังหวัดถามอีก ผมมีทีมงานมาแต่ครั้งวันปิยะและวันเฉลิมแล้วครับ มีนพพรสุนทรอารี3 คนนี้แก่โคมลายไทยลายนูนได้คล่องส่วนคนอื่นๆแล้วแต่ท่านจะพิจารณาครับ ผมอธิบายไม่มีติดขัด ขณะที่ปลัดจังหวัดเรียกเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินให้มาจดรายชื่ออุปกรณ์ที่จะต้องซื้อ ทว่าปลัดจังหวัดก็ยังเป็นห่วงว่า งานจะเสร็จทันหรือเหลืออีก4 วันแล้วนะ ทันแน่ครับท่าน พวกเราจะกินนอนกันอยู่ในห้องที่ทำงานยังไงก็ต้องเสร็จผมรับปาก หลังจากไปพบกับปลัดจังหวัดกลับมาถึงส่วนการศึกษา ผมเอาแบบร่างให้อารีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน ส่วนการศึกษาดู พลางอธิบายเรื่องที่จะต้องทำกระทงลอย ให้กับที่ทำการปกครองจังหวัดอารีดูแล้วสั่งสุนทรซึ่งเป็นภารโรงสำนักงาน ให้ไปตัดไม้ไผ่ป่าประมาณ20ท่อนมา โดยให้ขับรถกระบะไปจอดที่ริมถนนแถวแถววังหม้อแกง ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ไม้ไผ่มาครบตามจำนวน ส่วนอารีขับรถยนต์กระบะไปที่โรงขายไม้แปรรูป นำไม้ขนาดนิ้วครึ่ง2 คูณ 3จำนวน6ท่อน ตะปู1 นิ้วอีก3 ขีด ทั้งหมดเป็นเงินไม่ถึง100 บาท สิ่งจะต้องรีบทำคือโครงไม้ ที่จะเป็นฐานรองรับองค์พระพุทธเจ้า ซึ่งอารีจัดแจงต่อโครงให้จนแข็งแรงดี ก่อนติดตัวไม้ตั้งขึ้นตรงกลางฐานเป็นแบบไม้กางเขน คือแกนในรูปปั้นของพระพุทธเจ้า อีกอันไว้ติดแกนกงล้อพระธรรมจักร ผมใช้ลวดใหญ่ผูกติดกับหลักดัดให้โค้งงอเป็นหัตถ์ซ้ายขวาของพระพุทธเจ้า หัตถ์ซ้ายวางบนตักหัตถ์ขวางอแขนแล้วยกขึ้นในท่าแบมือกำลังแสดงธรรมขณะที่ผมกับอารีช่วยกันทำโครงร่างของพระพุทธเจ้า สุนทรไปกวนแป้งเปียกร้อนๆมา1 กะละมัง นพพรมาช่วยฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นชิ้นเล็กๆพอถึงเวลาเลิกงาน 4 โมงเย็น ข้าราชการฝ่ายงานต่างๆในตึกองค์การบริหารส่วนจังหวัด บ้างเดินลงมาจากชั้นบนบ้างเดินออกมาจากห้องชั้นล่าง ผ่านที่ทำงานปั้นรูปพระพุทธเจ้า พอเห็นโครงไม้กางเขนเห็นไม้ท่อนตั้งขึ้น มีลวดใหญ่ดัดงอเหมือนแขนก็พากันสงสัยและหัวเราะ ถามว่านั่นจะทำอะไรล่ะ ผมเอาแบบร่างให้ดูแทบทุกคนมองโครงไม้แล้วกล่าวด้วยถ้อยเสียงหัวเราะว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะที่กระดาษหนังสือพิมพ์จะปั้นเป็นรูปพระพุทธเจ้าอ่ะขึ้นมาได้อ่ะ ถ้าใช้ปูนพลาสเตอร์แล้วก็ว่าไปอย่าง บางคนถามว่าแล้วพรุ่งนี้จะเป็นรูปเป็นร่างไหม ผมตอบว่าอีกราว2 ชั่วโมงก็เป็นครับ พอดีพนักงานสาวคนหนึ่งซึ่งอยู่ฝ่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ห้องชั้นบน เคยเห็นฝีมือปั้นกระดาษของผมเมื่อครั้งนิทรรศการจัดหาเสื้อผ้าและอาหารกลางวันให้นักเรียนยากจน เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ที่ผมปั้นหุ่นเด็ก เธอพูดว่า ของแค่นี้ช่วยๆ พี่บุญแกทำได้สบายไม่เชื่อก็ดูพรุ่งนี้ ขณะที่เธอพูด ผมใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งแผ่นมาขยำเป็นก้อน พอกไปบนท่อนไม้พลางใช้ลวดเส้นเล็กมัดกระดาษให้ติดกับโครง มองคร่าวๆจะเป็นลำตัวอกคอศีรษะเท้าทั้งสองข้างที่อยู่ในท่าขัดสมาธิ แขนข้างซ้ายห้อยลงเกือบแนบลำตัว แขนข้างขวางอแล้วยกขึ้นแล้วใช้แป้งเปียกเต็มกำมือลูบไปทั่วๆทุกส่วนแล้วให้ลูกมือทั้ง3คนใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ที่ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆปะติดไปตามส่วนต่างๆกลบรอยบุ๋มรอยร่องให้เป็นรูปร่างตามที่ต้องการ ตรงไหนบางไปก็พอกเพิ่ม ส่วนไหนหนาเกินก็ดึงออก เวลาผ่านไปแค่2 ทุ่มรูปร่างของพระพุทธเจ้าก็ปรากฏโฉมเด่นชัด ยังขาดแต่ส่วนจมูกปากหูนิ้วมือนิ้วเท้า ที่ผมเพียงคนเดียวที่จะเสริมเติมต่อให้ออกมาเหมือนจริง ผมบอกเพื่อนทั้งสามว่าคืนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เรากลับบ้านกันเถอะ เราต่างไม่ได้บอกกับที่บ้านไว้ว่าจะกลับดึก เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วง งานที่เหลือพรุ่งนี้มะรืนนี้มีแต่งานไม่ยากแล้วดีมากๆเลยพี่ ผมเองยังใจไม่ดีคิดว่าไม่น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้พี่นี่ยอดเยี่ยมจริงๆสุนทรกล่าวชม พี่บูลแกไม่แน่จริงนายหัวไม่พามาอยู่จังหวัดหรอกวะ มีแต่แกคนเดียวนี่แหละที่นายหัวไปพามาคนอื่นๆใช้เส้นมาอยู่ทั้งนั้นแม้แต่กูนพพรพูด ขณะที่อารีกับสุนทรได้แต่ยิ้ม ทั้งสี่คนจึงต่างแยกย้าย อารีขับรถยนต์กระบะไปบ้านซึ่งอยู่ตีนเขานางหง ระยะทางราว8 กิโลเมตร นพพรขับรถจักรยานยนต์ไปบ้านที่อยู่หลังตลาดพังงา สุนทรกับผมขับรถจักรยานยนต์มาที่บ้านปริง สุนทรแยกเข้าซอยด้านขวาส่วนผมอยู่ด้านซ้ายของถนนเพชรเกษม ครับตอนนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์หรือถ้าอยากจะติดตามก็ติดตามได้ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองครับ ชื่อภาษาไทยนะครับขอบคุณครับ